รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ช่วงอาสาพาฟินนะครับที่ไหนดีกิจกรรมเด่นอาหารอร่อยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปฟินกันถึงที่เลยและตอนนี้ผมก็อยู่แถวห้วยขวางกรุงเทพมหานครนั่นเองท่านผู้ชมต้องบอกเลยท่านผู้ชมนะครับว่าผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นฮาลาลท่านผู้ชมที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีโอ้โหนั่นก็คือร้าน Aladin Sushi & Cafe นั่นเองท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าแค่ชื่อร้านก็มีความน่าสนใจแล้วครับ มาเราอย่ารอช้าท่านผู้ชมเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับ หลังจากได้ชมบรรยากาศร้าน Aladin Sushi & Cafe กันไปแล้วต้องบอกกันเลยว่าร้านที่นี่นะครับมีสไตล์การออกแบบที่ไม่เหมือนใครเลยท่านผู้ชมเออไม่ใช่มีดีแค่บรรยากาศนะครับอาหารที่นี่ยังมีหลากหลายอีกด้วยท่านผู้ชมส่วนจะมีอะไรนะครับผมเราไปคุยกับเจ้าของร้านเลยนะครับพี่ดุลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ก่อนอื่นเลยพี่ดุลการออกแบบร้านอ่ะพี่พี่ดุลคือใครแนวคิดการออกแบบนี้มายังไงครับ
ครับ โอเค โอเคครับอ่าถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไม่ว่าโรงแรมญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่น ก็จะเน้นงานไม้เป็นหลัก
อืม
นะฮะก็เลยได้ได้ออกเป็นเป็นงานไม้ลักษณะนี้แล้วไม้เนี่ยเป็นไม้สนนำเข้า
ครับ อืมไม้สนเข้า
ฮะฮะมันก็เลยดูดูแปลกตา ส่วนแบรนด์อลาดินเนี่ยฮะที่มาของแบรนด์อลาดินเนี่ย
ครับ
เอ่อเนื่องจากคุณพ่อ เพราะท่านชอบทานอาหารญี่ปุ่น
อืม ฮะ
แล้วในยุคยุคก่อนๆเนี่ยอาหารญี่ปุ่นฮาลาลหายากมาก เพราะฉะนั้น <coughs> ในเมื่อด้วยความเป็นมุสลิม และเป็นร้านฮาลาลด้วย
ครับ อืม
จึงใช้ชื่อคำว่าอาลาดิน เพราะหนังอาลาดินช่วงนั้นดังมาก
แนะนำนิดหนึ่งครับว่าเมนูในร้านนี่ครับมีอาหารประเภทอะไรบ้างครับ
ร้านเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
อืม
นะฮะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองครัว
อืม
ครัวร้อนกับครัวเย็น ถ้าอาหารประเภทครัวเย็นจะเป็นอาหารประเภทนี้ฮะ เป็นซาซิมิ
อ่าตรงนี้เลยซาซิมิ
ใช่ซาซิมิ
ครับ
ส่วนครัวร้อนครัวร้อนจะเป็นประเภทนี้ฮะ
อ๋อ
อ่ามีสเต็กครับ มีผัดบะหมี่ญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้เป็นครัวร้อน
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยทางร้านได้คิดค้นชาบู
อืม
ที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ
อื
ขึ้นมาด้วยเพื่อทำทำบุฟเฟ่เพราะช่วงนี้บุฟเฟ่มาแรง
ม ครับ อ่า เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลองชิมชาบูที่ถือว่าเป็นทีเด็ดของร้านกันท่านผู้ชมเอาเลยครับ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
อืม
กลิ่นหอมทะลุแมสมากท่านผู้ชมอ่ะมาอย่ารอช้านะครับขออนุญาตถอดแมสเลย ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้คือน้ำเดือดได้ที่นะท่านผู้ชม โอ้โห คือกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวถามพี่ดูนิดนึงครับว่าในเรื่องของน้ำซุปเนี่ยเรามีให้เลือกกี่แบบครับ
ครับ โอเคฮะน้ำซุปของทางร้านมีน้ำซุปใสกับน้ำซุปดำที่เราเรียกกันแต่จริงๆคือสีดำคือใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่น
อืม อ่า
นะฮะความอร่อยจะอยู่ตรงกลางต้มได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
อืม ครับ
นะฮะถ้าชิมคำแรกไปเนี่ยรสชาติจะจืดๆหน่อย
อืม ครับ
ฮะจะไม่เข้มข้นแต่ยิ่งกินยิ่งอร่อย
อ่า แล้วในส่วนของน้ำจิ้มครับพี่ดุลขอแวะมาน้ำจิ้มเห็นมีให้เลือกหลากหลายมากเลย
นะครับครับ โอเค ครับครับครับ
คือยังไงบ้างมีอะไรบ้างครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มทางร้านเนี่ยจะมี น้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มงา
อืม ฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วไฮไลท์คือน้ำจิ้มสุกี้ครับ
อืม อา
ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ทานน้ำจิ้มสุกี้แล้วลืมสามตัวที่เหลือเลย
อื้อฮือ
ฮะแต่ถ้าอยากลูกค้าอยากจะสั่งทานน้ำจิ้มที่เหลือบอกพนักงานได้เลยครับ
สัตว์ อืม
ขอจากใจเลยครับอร่อยไหมครับ เป็นยังไง
ท่านผู้ชม ไม่ได้อย่างงู้นนะพี่ดุลคือ
ครับ
น้ำจิ้มนี่คืออร่อยมาก
ครับ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชม อร่อยแบบไม่เหมือนใครท่านผู้ชม อื้อฮือ รสชาติเข้มข้นมากๆครับโอ้โห
ครับครับ
ครับ อ่า เมื่อกี้ได้ลองซุกี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้มอีกสักตัวหนึ่งนะครับ อ่าผมเลือกเป็นตัวนี้นะฮะ
ฮะ อ่าน้ำจิ้มงาครับน้ำจิ้มงาใช่
น้ำจิ้มงาท่านผู้ชม นี่ มา น้ำจิ้มตัวนี้รสชาติโอเคเลย ผมมองว่าเด็กๆที่มาทานนี่คือโอเคเลยครับ เป็นรสชาติที่เด็กๆอะไรทานได้เลย
ครับ
อร่อยมาก อร่อยมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ชิมชาบูกันไปแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราตัดวาร์ปมาที่ ซูชิกันบ้าง อ่า
ครับ
พี่ดุลครับ ขอให้พี่ดุลแนะนำนิดนึงว่ามีอะไรที่ให้ให้ชิมดูบ้างครับ
โอเค ครับผมนอกจากร้านอลาดินเนี่ยนอกจากมีชาบูบุฟเฟ่แล้ว
ครับ
เรายังมีอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คือ à la carte อ่าอาหารประเภท
อืม
à la carte เนี่ยสำหรับลูกค้าที่แบบวันนี้ไม่อยากไม่อยากทานแบบอิ่มแน่นเกินไป
ครับ
อยากอิ่มพอดีพอดีก็สั่งเมนูเหล่านี้ได้เลย
อ่าโอ้โห
ครับผมเมนูที่แนะนำอยากให้ชิมเมนูแรกก็คือเมนูนี้เลยครับ
ตัวนี้ฮะ
นะฮะซูชิกุ้งเทมปุระ
เต็มปากเต็มคำมากๆพี่ดุล
อ่าครับผม
แล้วที่สำคัญนะครับ อร่อยมากๆ
ครับ
ใช้คำว่ากรอบนอกนุ่มในเลยนะท่านผู้ชม
อ่าฮะ
อื้อหือ
และข้าวที่ห่อกุ้งก็ไม่ได้หนานะฮะเราใช้กุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม อืมโหสุดยอดมาก
อ่า ฮะ
ขอให้ชิมอีกสักสองเมนูแล้วกันครับ
อ่าโอเคครับงั้นแนะนำเมนูนี้เลย
อืม ตัวนี้
สเต็กครับ
อันนี้ครับ
อ่าสเต็กสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างกับอ่าสเต็กของทางฝั่งยุโรป
อืม
ครับผมเราจะมีน้ำจิ้มให้เลือกสามตัว
อื
นะฮะ
ม
มันจะช่วยเพิ่มมันจะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของสเต็ก
อืม
นะฮะทำให้อร่อยละมุนขึ้นใช่ครับ
มันมีความหอม มีความหอมแล้วก็
ฮะมันจะมีน้ำมันงาผสมกับซีอิ๊วด้วย
อืมมีความหอมท่านผู้ชมคือเข้ากันมากกับ
กับสเต็กนะฮะ
ใช่ครับเข้ากันมากครับอืมลองตัวนี้เลยตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับน้ำจิ้มตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ฮะก็จะเป็นเอ่อเป็นมันบดนะฮะเป็นมันบดแล้วก็จะมีมายองเนสแล้วก็มาปรุงรสอีกหน่อยหนึ่ง
อืมฮะ อ่ามาท่านผู้ชมโอเคเลยคือรสชาติกำลังโอเคเลย
น้ำ
กินคลีนเลยคือ
อ่าฮะ
เด็กน่าจะชอบนะผมว่าน้ำจิ้มนี้อืมครับพี่ดุลครับอื้อหือสะดุดตามากกับเมนูนี้แซลมอนดูน่าทานมาก
ครับฮะฮะ ครับครับเมนูนี้เมนูนี้เป็นของครัวเย็นนะฮะเป็นประเภทซาซิมิ
ตัวนี้ อืม อ่า
นะฮะงั้นคนไทยเนี่ยนิยมแซลมอนลองลองชิมแซลมอนดูฮะว่าของเราสด
อืม ดูสดอย่างนี้
สดแค่ไหน
ต้องลองฮะมาแซลมอนท่านผู้ชมคือสดมาก
ครับ เมนูแซลมอนเนี่ยฮะเราเป็นนอร์เวย์ฮะเป็นแซลมอน
อืมฮะ อืม
นำเข้า
นำเข้าจากนอร์เวย์เลย
ใช่ฮะเป็นแซลมอนสด
โอ้โห
นะครับนะ
สดสดจริงท่านผู้ชมผมได้ลองชิมแล้วแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยท่านผู้ชมคือ
ครับ ครับ ฮะ
โอ้โหเนื้อสดนิ่มมากๆอ่ารับประกันเลยฮะครับผู้ชมต้องบอกกันเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซูชิหรือว่าชาบูนะฮะพ
ครับ ครับ
ี่ดุลครับอยากให้พี่ดุลแนะนำนิดนึงว่าถ้าจะเดินทางมานี่แนะนำท่านผู้ฟังนิดนึงว่าเดินทางมายังไงได้บ้างครับ
ครับ ครับผมร้านอลาดินซูชินะฮะสถานที่ตั้งอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสาม
อืม
ฮะอยู่ใกล้แยกเหม่งจ๋ายตัวร้านเนี่ยหยุดวันจันทร์นะฮะอังคารถึงวันอาทิตย์เราเปิดให้บริการถึงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
อืม
ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น
อ
นะคืรับแล้วก็ส่วนวันนักขัตฤกษ์เนี่ยฮะเราก็ขายปกติ
ม ครับ อ
อ่า
ืมฝากช่องทางการติดต่อร้านนิดนึงครับ
ครับผมช่องทางการติดต่อของเรานะฮะอยู่ใน Facebook ครับ
อืม
พิมพ์คำว่าอาลาดินซูชินะครับแอนด์คาเฟ่ Facebook ของเราเนี่ยจะเด้งเลยฮะเด้งเลยฮะอาลาดินซูชิเข้าไปดูข้อมูลได้เลย
อืม อ่านั่นแหละท่านผู้ชมนะครับอ่าต้องบอกเลยพี่ดุลคือเมื่อกี้ได้ชิมไปแล้วคือตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะกินต่อ
ครับผม ครับผม
งั้นผมขอขอบคุณพี่ดุลตรงนี้แล้วขออนุญาตไปชิมต่อเลยนะครับขอบคุณพี่ดุลมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ